ดาบนักรบ ดาบธาตุกายสิทธิ์ ดาบจิตวิญญาณสูงส่ง ดาบพระนเรศวรมหาราช พระองค์ดำ ดาบดำขุนเดช มาเพื่อปกป้องแผ่นดิน ชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ จัดการสิ่งชั่วร้ายเป็นอากาลิโก เมื่อเวลาช่วงมืดค่ำลงเกือบๆจะหนึ่งทุ่มโดยประมาณ มีชายหนุ่มวัยรุ่นสองคนอายุประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี เป็นคนอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้เดินทางมาพักอยู่กับญาติ ที่พักเป็นห้องเช่า ห้องแถว ชั้นเดียวอยู่ติดกับพื้น ในเขตนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ เขาพากันมาหาสมัครงานทำในนิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี ในขณะที่เด็กหนุ่มวัยรุ่นสองคนดังกล่าว กำลังนั่งเล่นอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ อยู่ริมสระน้ำ มีบ่อน้ำโบราณ สมัยเมืองธราวดี สระน้ำอยู่ห่างหน้าห้องเช่านั้น ประมาณ เก้าถึงสิบ เมตร ในขณะที่พวกเขากำลังนั่งเล่นอยู่ อยู่ๆก็มีบางสิ่งปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้าห้องเช่า ซึ่งเป็นห้องที่อยู่ติดกับห้องญาติที่พวกเขาพากันพักอยู่ ชายหนุ่มทั้งสองได้เห็นลูกกลมๆ มีขนาดใหญ่เท่ากับลูกมะพร้าว เป็นแสงสว่างแวววาว ประกายหลายสี ได้ลอยขึ้นหน้าห้อง แล้วก็ลอยไปบนหลังคา แล้วก็ลอยลงมาหน้าห้อง ลอยขึ้นลอยลง อยู่ตรงหน้าห้องที่ติดอยู่กับห้องพักของเขา เมื่อชายทั้งสองได้จับจ้องมองดูจนชัดแจ้งชัดเจนกับสิ่งนั้นแล้ว เมื่อเขาได้สติจากการตกใจตื่นตะลึงกับสิ่งที่ตนเองเห็นเหมือนกัน จึงได้พากันรีบวิ่งเข้าไปในห้องปิดประตูอย่างเร็ว ส่วนญาติที่เป็นเจ้าของห้องยังไม่กลับมาจากการขายของที่ตลาด คืนนั้นพวกเขาพากันนอนคุยกันทั้งคืน เขาพากันนอนไม่หลับ พอรุ่งเช้าก็พากันเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า บอกญาติว่าไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว และก็จะไม่สมัครงานแล้ว จะกลับบ้าน จะกลับสีคิ้วเช้านี้ และจะไม่มาที่นี่อีก เมื่อผ่านจากเหตุการณ์วันนั้นไปได้สามวัน ดิฉันซึ่งอยู่ห้อง ซึ่งเป็นห้องที่ติดกับพวกเขา ดิฉันก็ได้ถามญาติเขาว่า เด็กๆไปไหนกัน ไม่เห็นหน้าพวกเขามาสามวันแล้ว เขาได้ทำงานกันหรือยัง ดิฉันกำลังจะบอกกล่าวเล่าแจ้งให้คนไทยได้รับทราบว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นอกาลิโก ไม่จำกัดกาล